สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่กับช่อง Welly's Club ค่ะ วันนี้นะคะเรานะคะก็จะมาจัดกระบองเพชรกันค่ะนี่เลยกระบองเพชรของเรา
มีนิดหน่อย
ไม่ใช่ เราเพิ่งซื้อมาเนาะ นี่อันนี้ก็เป็นขนแมวนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นขนแมวค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตีนตุ๊กแกนะคะ แล้วก็คืออันนี้มันเป็นหูกระต่ายค่ะ อันนี้ไม่แน่ว่ามันชื่ออะไรแต่ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมว่าหนามของเขาเนี่ยมันเป็นสีคล้ายๆทองทอง
เขาบอกชื่อมาอยู่จำไม่ได้หรอ
จะไม่ได้
อันนั้นถังทองเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้นะคะหนามมันจะเป็นสีทองก็เลยหนูก็ชอบมันแปลกดีเนาะ อันนี้ก็
กระต่ายอีก
มีหูกระต่ายอีกอันแล้วก็มีกระบองเพชรอีก2อัน อันนี้ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร อันนี้ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร อันนี้นะครับ
ไม่ค่อยอันนั้นก็มันเอียง
อันนี้นะคะเป็นพันด่างค่ะ เป็นหัวใจด่างคล้ายๆหัวใจเศรษฐีเนาะ หัวใจเศรษฐีนี่มันจะเป็นใบไม้เนาะ อันนี้มันคล้ายๆแบบ ความสัมผัสมันคล้ายๆจับว่านหางจระเข้อยู่ อันนั้นก็เป็นหัวใจเหมือนกันค่ะ แต่ว่า หัวใจอันเนี้ยมันจะไม่ใช่เป็นด่างค่ะ สีเขียวมันก็จะเข้มต่างกันเห็นไหม อันนี้จะแบบว่าเขียวแบบใสๆเนาะ
ปลูกเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวเบลมาจัด
อันนี้นะคะก็ ไม่รู้ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะ
โอ้ยดิน ยังไม่ได้ใส่อันนั้นเลยอะ หินเนี่ย
อ๋อแล้วมีหินหลากสีด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูก่อน เรานะคะมีหินสีเขียวขาว อันนี้เป็นหิน โรยนำ
ยังไม่ได้โรยเลย
อันนี้นะคะเป็นหินแบบคล้ายๆสีชมพูแดงขาวอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นสีม่วงขาวนะคะ แล้วก็เคยใช้ไปแล้ว สีขาวแล้วก็เคยใช้ไปแล้วด้วยเหมือนกัน
เดี๋ยวลองจัดแต่งให้เรียบร้อย
ใช่ เดี๋ยวเราจะตกแต่งตรงนี้ด้วยเห็นไหม นี่นะคะทุกคนเราก็จะมาใส่ หินกันค่ะ เรามีหินสีขาว สีชมพู สี อะไรเนี่ยอ๋อสีม่วง แล้วก็มีสีเขียว
เอาไปเอาอันใหม่นู้นเลย ไปเอาอันใหม่นู้นเลยอันนี้เดี๋ยวแม่ช่วยอ่ะไปเอาอันใหม่นู้นอ่ะอันนั้นจะใส่สีอะไรสีเขียวใช่ไหม โรยให้มันเข้ากันเอาช้อนเกลี่ยเกลี่ยแค่นี้เองไม่มีอะไรยาก แค่เนี้ย
เสร็จแล้วค่ะหนึ่งตอนสามมันจะมีสาม โหอันนี้คุณทำได้ไหมหนูกลัว
แค่โรยโรยโอ้อันนี้ทำไมดินน้อยจัง
ใส่เองอันนี้นะคะมีสองอัน
ง่ายมาก
เอาลงหน่อย
พี่เวลทำได้เละเทะมาก ใช้ช้อนกดกดตรงนี้เห็นไหม มาทำไม่ค่อยหกนี่ เรียบร้อยสวยงาม ไปอ่ะเดี๋ยวเวลเป็นคนไปเรียง
หนูไปเรียง
อ้าวอันนั้นไม่ทำให้เสร็จอ่ะ
หรือต้น อันนี้ใส่สีขาว ไป สีม่วงก็ได้
อ่ะ ทำดิ
ขี้มูกไหลอยู่
อะไรของเรา เอาดินมันไม่เท่ากัน สรุปแม่ทำไม่ใช่เวลทำแล้ว เอาไป
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะจัดชั้นนี้ก่อน
มา บอกแน่ใจว่าหัวมันไม่ทน เอาอันเล็กจัดก่อนไหม
คงงั้น
มันมีสองชั้นอะดูดิเวลจัดออกมาสวยไหม
อันนี้นะคะ ก็เป็นนี่เลย อันนี้ก็เป็นขนกระต่ายนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นขนแมว ความสัมผัสของมันนะคะ ทั้งสองอันนะคะ ก็มีหนามเหมือนกัน แล้วก็มันนะคะหนามของมันเนี่ยจะเป็นแบบหนามนุ่มๆนะคะ ก็ใครชอบมันไหนมากกว่ากันแล้วว่าหนามกระต่ายกับหนาม ขนกระต่ายกับขนแมว ใครชอบมันไหนมากกว่ากัน คน
ดูดิ
ก็คอมเมนต์มาด้วย อันนี้เป็นขนกระต่ายนะคะ นี่ ความสัมผัสก็สัมผัสได้
ถือค่ะ ถือสิคะ
สัมผัสมันก็สัมผัสนุ่มๆนะคะ
นี่
อันนี้เป็นขนแมวค่ะ ความสัมผัสมันก็จะนุ่มๆเหมือนกันเลยนะคะ แล้วถ้าใครชอบ อันไหนมากกว่ากันนะคะ ชอบระหว่างขนแมวกับขนกระต่ายใครชอบอันไหนมากกว่ากันก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ กด subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย